ก็ท่านผู้ชมครับซึ่งตอนนี้เพื่อนเราก็พามารับของฟรีกันอีกแล้วนะครับโอ้โห ประมาณ2 map กันนะผม map แรกเลยครับคนพิมพ์ไปเลยครับผมเอาไปกดจอยเข้าไปได้เลยครับผม งั้นนะทุกคนก็จะได้ พอคนกดจอยเข้าปุ๊บทุกคนก็จะได้ของฟรีไปแล้วครับโอ้ยนะผมลืมถอดหมวกอันนี้ออกโอ้ย ผมลืมถอดหมวกออกครับท่านผู้ชมครับ ผมลืมถอดหมวกออกอ่ะโอ้ ไม่เป็นไรแค่นี้ครับผู้คนก็จะได้ของฟรีนั่นก็คือดอกไม้มาแล้วผมเดี๋ยวเราไปดูอีก map หนึ่งกันเลยดีกว่าไป อีก map หนึ่งนะผมอ้าวเฮ้ยผมไปเอา ไอ้นี่ก่อนนะผม ไปเอาออกก่อน อ่ะกดตรงนี้ใช่ไหมโอเค เอาอันนี้ออกก่อน เออโอเคได้เห็นหน้าตาหล่อๆของข้าได้ รอเล่นโอเคผม map อันที่สองนะผม map อันที่สองเนี่ยพวกคนก็พิมพ์ตามมาเลยนะผมเพราะว่ากดเข้าไปเลยนะผม ทุกคนก็กดเข้าไปเลย พอคนกดได้ปุ๊บทุกคนก็จะเจอกับนี่นักเล่นบอลนะผม งั้น เขาว่ากระทักทายแล้วผม วิธีการนั่นนะคือว่าเราอ่ะ ก็ต้องชูดบาสนั่นเองนะผม เดี๋ยวก่อนนะ มันจะชูดบาสนะผม ชูดบาสทำยังไงรู้ไหม กูก็ไม่รู้เหมือนกันเลย โอ้ย ทุกคนเห็นตรงขวามือไหมอะผมแบบว่าให้ทุกคนนะฮะผมทำไม่ได้ทุกคนอ่ะ ต้องโยนได้ ห้าอันนะครับผม เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนต้องโยนในอ่านนะผม ถ้าคนนะผม กดค้างนะผม คนครับ เอามือแตะไปที่หน้าจอแล้วว่ากดค้างนะผม งั้น ให้โดนอันสีเขียวนะผม ทุกคนก็กระโดดเองนะผม กดค้างปุ๊บ พอคนกดค้างปุ๊บคนก็ต้องปล่อยได้ปล่อย เดี๋ยวจังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาขอข้ามไปแล้วกันนะครับผมเพราะเจ็บคอเอาล่ะพอคุณผู้ชมโยนครบ5อันปุ๊บนะผมทุกคนก็กระวาบมาดิ คนก็กระวาบมาที่ตรงนี้แล้วผม คนเห็นว่า ทำไมแกถึงไม่มีเบสบอลล่ะ ให้คนนะผมออกเกมแล้วเข้าใหม่ครับ แล้วผมออกเกมแล้วเข้าใหม่ครับผม ออกเกมเข้าใหม่แล้วเดี๋ยวว่าคนนั้น ก็มีนี่เบสบอลนะผม ถามว่าทำไมถึงต้องมีเบสบอลอีก นั่นก็เพราะว่าเราอ่ะ คือว่าแป๊บนึงนะ อยู่ตรงไหนแล้วนะอ๋อเอาคนครับ เห็นขวามือไหมผม ถ้ากดเข้าไปเลยนะผม งั้นทุกคนก็เห็นของมากมายนะผมแต่ผมว่า แต่ว่าของที่เราสามารถเอาไปใช้ได้เนี่ย นั่นก็คือ มงกุฎนั่นเองนะผม เอามงกุฎตรงข้างล่างทางขวามือเลยนะผม ขวากับว่า ของบนนี้เนี่ยกับว่าสามารถเอาไปใช้ใน map อันนี้ได้อย่างเดียวนะผมส่วนมงกุฎเด็กสามารถ เอาไปใช้ใน map อื่นได้นะผมว่าคุณต้องเลเวล11ก่อน วิธีการนั่นคือว่า ให้เตะบอลไม่ใช่ฟุตบาสดิเออใช่ เอาครับ ฟุตบาสให้ลงนะผม ครับ ฟุตบาสให้ลงแล้วเดี๋ยวเลเวลเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มขึ้นเองนะผม จะบอกว่า มันจะเพิ่มช้าหน่อยๆนึงนะเพราะมันช้ามากเลยผม เอาล่ะ ก็ขอจบคลิปนี้กับเป็นเท่านี้ก่อนนะผมไอ้ที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดกระดิ่งแล้วกดติดตามด้วยนะผมเอาเล่ขอตัวลาผมบ๊ายบาย